สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเม้าท์มันคันปากนะคะ อยู่กับพี่เต๋าทีพูนะคุณผู้ชมขานะคะ ช่วงแรกอ่ะจบแล้วนะคะบรรยากาศการประกวด Miss Universe Thailand ได้ผู้ชนะไปแล้ว น้องๆ พี่เลี้ยงหลายคนบอกว่าเอ๊ะจะไปต่อเวทีไหนดี ลองมาเวทีนี้ต่อได้เลยนะคะ Miss Earth Thailand นะคุณผู้ชมนะคะ จัดโดยดรน้องสิริการอ้นสงกรานต์นะคะ เจ้าของร้านเพชรสิริไทยเจม แล้วก็เจ้าของโรงแรมเอ็นซิรินะคุณผู้ชมนะคะผู้คร่ำหวอดในวงการการประกวดนางงามมากว่า สิบ ปีนะคุณผู้ชมนะคะ เรานะคะเปิดรับสมัครสาวงามอายุ สิบแปด ถึง ยี่สิบหก ปี สิบเอ็ด เดือนนะ มาได้เลย สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร รีบสมัครผ่านเพจได้เลยนะคะ ชิงเงินรางวัลพร้อมของรางวัลมูลค่ารวม ห้าแสน บาท เฉพาะที่หนึ่งนะคะ ส่วนรองอันดับหนึ่งก็เงินรางวัลพร้อมของรางวัลมูลค่า หนึ่งแสน บาทนะคุณผู้ชมนะคะ รีบสมัครกันได้เลยนะคุณผู้ชมนะคะเป็นหญิงแท้มาแต่กำเนิดมาสมัครได้เลย เราสร้างชื่อเสียงมาแล้วนะจัดมาแล้ว ห้า ปีสร้างชื่อเสียงมาแล้ว สองมงนะคะ น้องใบตองแล้วก็น้องโคลาเบีย ปีนี้เราคาดหวังอยากจะได้มงเอิร์ธใหญ่นะคะ รีบมาสมัครกันได้เลยที่เบอร์โทรศัพท์สอบถามได้เลย ศูนย์ แปด เก้า สาม สอง แปด เจ็ด เก้า สอง สาม ศูนย์ แปด เก้า สาม สอง แปด เจ็ด เก้า สอง สาม นะคะ Miss Earth Thailand รอคุณอยู่ค่ะนะคะ แล้วก็ถ่ายทอดสดออดิชั่นทางช่องวัน สามสิบเอ็ด แล้วก็ถ่ายทอดสดการประกวดทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ บรรยากาศนะคะกำลังคุกรุ่นกันเลยทำให้กรรมการหลายท่านเนี่ยนะคะยังไม่ได้นอนกันเลยเพราะว่าเมื่อคืนเลิกดึกกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับผู้ชนะการประกวดนะคะ Miss Universe Thailand นะคะ นั่นก็คือสาวจากภาคใต้นะคะ โอปอสุชาตาช่วงศรีนะคะ เปิดใจครั้งแรกหลังคว้ามงกุฎ Miss Universe Thailand นะคะ ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณผู้ชมคะ จัดที่ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall บางกะปินะคุณผู้ชมนะคะ ขับเคี่ยวกันมาแบบดุเด็ดเผ็ดมันนะคะ ตัวเต็งนะคะ ก็มีเข้ามาบ้างหลุดไปบ้างนะคุณผู้ชมนะคะ เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ให้ฟังนะคะ ก็นี่เลยค่ะคุณผู้ชมนะคะ โดยมีนะคะสาวงามจากภาคใต้อีกหนึ่งคนจังหวัดบ้านเดียวกันเลยนะคะ สาวงามจากจังหวัดภูเก็ตนะคะ น้องซูรินะคะได้รองอันดับหนึ่งนะคะ ส่วนน้องมุกได้รองอันดับสองนะคะ แล้วก็น้องป๊อปปี้น้องไหมไทยก็รองอันดับสามอันดับสี่ตามลำดับนะคะ คุณผู้ชมขานะคะ ทางด้านโอปอก็เปิดใจว่าพูดไม่ออกเลยค่ะหนูดีใจมากรู้สึกที่วินาทีที่เราต้องการมันมันมาถึงจริงๆ แล้วความพยายามที่เราพยายามตลอดสองปี มันส่งผลให้วันนี้มีวันนี้แล้ว วินาทีนั้นตื่นเต้นมากและในใจก็ขอให้เป็นวินาทีของตนเอง ส่วนซูริก็บอกสุดยอดเหมือนกันค่ะนับถือพี่ซูมากๆนะคะนับถือนับถือเช่นเดียวกันเดี๋ยวพี่เต๋าจะเล่าเรื่องของการประกวดนะคะเขาก็เปิดให้เข้าไปในงานเนี่ยนะคุณผู้ชมนะคะ เราก็ดูแลรู้รูปร่างเด็กหมดเลยนะคุณผู้ชมนะคะ คะแนนเนี่ยอย่างที่พี่เต๋าบอกนะคะ คะแนนเนี่ยมันมีมาจากหลายภาคส่วนนะคะส่วนหนึ่งเนี่ยที่เป็นคะแนนหลักๆก็คือคะแนนจากห้องดำนะคะคะแนนห้องดำประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็คะแนนหลังบ้านจากบรรดาสตาฟและก็พี่เลี้ยงที่อยู่ในกองกองประกวดเนี่ยนะคะอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นคะแนนที่จะไปบวกกับรอบ prelim เมื่อวันก่อนด้วยไงรัน จะไปบวกกับรอบ prelim เมื่อวันก่อนและจะทำให้นางงามเนี่ยจะผ่านหรือไม่ผ่านเข้ารอบนะคะยี่สิบคนสุดท้ายแต่จริงๆแล้วมันไม่ถึงยี่สิบไงเพราะว่ามันมีโหวตด้วยแล้วก็มันมี Golden Tiara ด้วยเช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ชมขานะคะทีนี้เนี่ยนะคะคะแนนหลายคนก็บอกว่าทำไมจังหวัดนั้นไม่เข้าจังหวัดนี้ไม่เข้านะคะพี่เต๋าบอกเลยว่าที่ไม่เข้าไม่ใช่เพราะอะไรคะแนนห้องดำเนี่ยนะคะนางงามหลายๆคนที่สวยเพื่อนๆรักเนี่ย คะแนนห้องดำได้น้อย คะแนนห้องดำทำได้น้อยนะคะ ถึงแม้ว่าเวลาตอนที่ทางนั้นเขาถ่ายทอดถ่ายทอดในการถ่ายทอดสดเนี่ยจะมีร้องห่มร้องไห้ออกมาการร้องไห้ไม่ได้หมายความว่าเขาทำคะแนนได้สูงนะคะ ไม่ได้หมายความว่าเขาทำคะแนนได้สูงแต่ว่าน้องๆหลายคนเนี่ยบรรดาคณะกรรมการพยายามช่วยให้พูดใหม่พูดอีกทีนึงได้ไหมขอพูดอีกทีนึงได้ไหมขอพูดอีกทีนึงได้ไหมซึ่งบางคนเนี่ยเอาอย่างคนปกติอย่างมุกอย่างโอปอหรืออย่างคนอื่นอย่างเมียกันจอมพลังอย่างเงี้ยเขาก็พูดครั้งเดียวแต่นางงามบางคนนะรันเข้าใจไหมสี่ครั้งอะ เค้นถึงสี่ครั้งเพื่อที่จะให้ได้เห็นเนื้อแท้ของน้องนะคะสุดท้ายเนี่ยนะคะคะแนนน้องก็อาจจะไม่ได้สูงเท่ากับคนอื่นนะคะซึ่งอย่างพี่เต๋าบอกว่ามันมีม้ามืดหลายคนที่คะแนนมันดันสูงขึ้นมาแล้วก็ทำให้ผ่านเข้ารอบแล้วก็ห้องดำได้คะแนนเยอะเก็บไว้ก่อนนะคุณผู้ชมนะคะทีนี้เนี่ยนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูคลิปนะคะการประกวดเราไปดูคลิปของโอปอเดินก่อนนะคะอ่ะไปดูคลิปโอปอก่อนนะรัน โอปอนะคะสุชาตาช่วงศรีนะคะสาวงามจากภาคใต้นะคะจากจังหวัดภูเก็ตนะคะเป็นคนช่วงขายาวนะคะหน้าท้องแบนราบนะคะมีซิกแพคนะคะแล้วก็ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาน้องมั่นใจแล้วก็ต้องยอมรับว่ามั่นใจนะคะแล้วก็หน้าเนี่ยนะคะเป็นไทยนะคะเป็นไทยทางภาคใต้นะคะ คุณพ่อคุณแม่เปิดธุรกิจนะคะเป็นเขาเรียกว่าโรงแรมเล็กๆอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะแล้วก็จบเรียนธรรมศาสตร์นะคะเรียนธรรมศาสตร์นะคะแล้วก็พูดภาษาอังกฤษเก่งพูดภาษาอังกฤษเก่งแต่ว่าน้องเลือกที่จะพูดภาษาไทยเพราะว่าคณะกรรมการส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็บอกไว้แล้วว่าถ้าเกิดพูดภาษาไทยได้ก็ให้พูดภาษาไทยก่อนนะคะน้องก็เลยพูดภาษาไทยนะคะนี่เลยนะคะคุณผู้ชมขานะคะแล้วมากันต่อสำหรับนะคะนี่นะคะรองอันดับหนึ่งสาวใต้เหมือนกันนะคะมาจากภูเก็ตบ้านเดียวกันเลยคุณผู้ชมขานะคะคนนี้นะคะหุ่นดีรูปร่างเป็น beauty queen และเธอก็เพิ่งชนะเลิศนะคะ รางวัลจากซีเล็กทูน่าได้อีก หนึ่งแสนแล้วก็จะได้เป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็ถ้าขายขายโฆษณาอีก สามแสนห้าหมื่น แล้วก็ได้เงินรางวัลเงินสดอีก ห้าแสนจากการได้ตำแหน่งรองชนะเลิศแล้วก็รางวัลอื่นๆอีกนะรวมแล้วก็น่าจะล้านเหมือนกันนะ รวมแล้วก็น่าจะล้านหนึ่งเหมือนกันนะสำหรับคนนี้นะคุณผู้ชมนะคะสำหรับน้องซูรินะคะซูริรูปร่างดีค่ะหุ่นชัดเจนนะคะแล้วก็พัฒนาตัวเองได้ดีทีมแข็งแกร่งนะคะมีกระแสข่าวลือว่าทีมจะไม่ส่งพี่เต๋าบอกว่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งน้อยใจส่งไปเรื่อยๆส่งอีกอย่าน้อยใจ นะคะวันนี้เราลองหนึ่งปีหน้าเราอาจจะที่หนึ่งก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าน้อยใจเงินรางวัลนี่เท่ากับที่หนึ่งแล้วนะ ของรางวัลพิเศษต่างๆรวมแล้วเนี่ยเท่ากับที่หนึ่งแล้วนะคะทุกรอบนะคะคุณผู้ชมขาสำหรับซูรินะคะ ส่วนคนนี้ทำให้กรรมการอ้าปากค้างนะคุณผู้ชมขานะคะเอากรรมการอ้าปากค้างกรรมการรอลุ้นพี่เต๋าต้องยอมรับนะคะว่าไม่ได้สนใจโอปอไม่ได้สนใจซูริหมดเลยกรรมการรอดูยายนี่คนเดียวค่ะยายมุกค่ะลูกสาวนะคะ กรรมการรอดูยายนี่คนเดียวนะคะว่ามันจะงัดอะไรออกมาสู้หนึ่งมุกเป็นคนตัวเล็กนะคะแต่ใจสู้สองเป็นคนที่พูดภาษาอังกฤษไฟแลบนะคะเมื่อก่อนทำงานอยู่กาตาแอร์นะคะแล้วก็เสร็จทีนี้เนี่ยนะคะเป็นคนที่รูปร่างดีสมส่วนถึงแม้จะตัวเล็กแต่ก็สมส่วนและเป็นเด็กที่ฉลาดพูดเก่งคะแนนห้องดำเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าคะแนนห้องดำเนี่ยเธอได้เกือบเต็มนะคะแล้วก็ต้องพูดกันแบบตรงๆนะคะได้เกือบเต็มเลยนะคะ เป็นที่รักทำไมบอกว่าทำไมไม่ค่อยอยากจะดูซูริกับโอปอเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าสองคนนี้มันขับเคี่ยวแต่เราอยากจะรู้ว่าไอไอตัวไอเนี่ยไอมุกเนี่ยมันจะเบียดซูริขึ้นมาหรือเปล่ามันเดินออกมาโอ้โหคะแนนมันตีเท่ากับตัวเต็งอ่ะรัน คะแนนตีเท่ากับตัวเต็งอ่ะนะคะทุกรอบชุดว่ายน้ำตอบคำถามชุดราตรีนะคะแต่มาพลาดตอนตอบคำถามสามคนสุดท้ายนะคะถ้าเกิดตอบจบถ้าเกิดยายมุกตอบจบโพมีเปลี่ยน ถ้ายายมุกตอบจบโพมีเปลี่ยนนะคะทีนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมนะคะคุณแม่ลีน่าจังนี่ก็ทายมาหลายวันนะก็ทายมาเป็นอาทิตย์แล้วนะแกบอกเลยโอปอชนะแกทายมาโดยตลอดว่าโอปอชนะนะคุณผู้ชมขาแกนั่งทายเลยนะคะว่าเนี่ยโอปอมงโอปอมงโอปอมงเพราะว่าปีที่โอปอได้รองเนี่ยแกนั่งเป็นกรรมการด้วยทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูคลิปของคุณแม่นะคะที่ทายนะคะว่าคุณแม่เนี่ยนะคะแม่นยิ่งกว่าจับยามสามตาขนาดไหนเดี๋ยวเราไปชมคลิปดังกล่าวกันเลยดีกว่าค่ะ
ทีนี้พวกมึงเชื่อหรือยังว่ากูปากวิ ปากกูอะ ปากกูอะเขาเรียกปากอะไร ปากกูอะ ปากเนี่ยปากอะไร ทายอะไรถูกหมด ทายตั้งแต่แอนนาเสือทายตั้งแต่แอนโทเนียจนมาโอปอลเชื่อหรือยังว่าปากกูปากพระร่วง กูไม่ต้องแช่งอีพวกกรรมการจนกว่ากูจะตายแล้วไง <laughs> ปากพระร่วงไง
แกทายมาตั้งแต่ก่อนเก็บตัวนะคะแกทายบอกโอปอแกทายคนเดียวด้วยนะคะถ้าซื้อก็ซื้อหวยถูกเต็มๆมาลัน แกไม่ทายคนอื่นเลยแกบอกโอปอมง แกเคยเจอมาแล้วแกบอกโอปอมง แกพูดอย่างนี้เลยแกพูดมาเลยว่าโอปอมงแล้วก็ทายมาเป็นอาทิตย์แล้วก่อนเก็บตัวด้วยแกบอกโอปอมงส่วนรองแกบอกก็ไม่ทายแกทายที่หนึ่งอย่างเดียว ถ้าซื้อหวยก็ถูกเต็มๆอ่ะ ถ้าซื้อหวยคือถูกเต็มๆเลยนะคะ อ่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะยังเปิดรับสมัครกันอยู่นะคุณผู้ชมนะคะสำหรับ Miss Earth Thailand รีบมาสมัครกันนะน้องๆหลายคนที่อาจจะแบบผิดหวังมาจากเวที Miss Universe Thailand มามาเวทีนี้พี่เต๋าก็ยังรอดูอยู่เหมือนเดิมอยู่กับลูกๆเหมือนเดิมนะคะรีบมาสมัครกันพี่ๆเลี้ยงหลายๆคนไม่ต้องเหนื่อยมา Earth ก็ได้กับคุณผู้ชมค่ะนะคะ ในเมื่อ Universe เนี่ยนะคะเราได้ตัวแทนเรียบร้อยแล้วนะคะและปีนี้ตัวแทน Universe เขาแข็งแกร่งมากนะคะเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากเรามา Earth กันต่อมาสร้างทีม Earth กันต่อนะคะช่วยกันนะคะจัดโดยดรน้องสิริการอ้นสงการเจ้าของร้านเพชรสิริไทยเจมนะคะโชว์รูมร้านเพชรจะอยู่ที่โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลตรงราชประสงค์นะคะ รางวัลที่หนึ่งจะมีทั้งของรางวัลและก็เงินสดมูลค่ารวม ห้าแสน บาทส่วนรองก็จะมีทั้งของรางวัลและก็เงินสดมูลค่า หนึ่งแสน บาทนะคะดองก็จะมีดินน้ำลมไฟนะคะเล่นเป็นละครจักรๆวงๆอะไรทีเดียวนะคุณผู้ชมขานะคะพร้อมมงกุฎทองคำเป็นมงกุฎเวียนให้ด้วยเช่นเดียวกันดรน้องจัดแล้วนะคะ สิบแปดถึงยี่สิบหก ปี สิบเอ็ด เดือนนะคุณผู้ชมนะฮะรีบมาสมัครกันสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้า ขึ้นไปนะคะไม่ต้องมีแผนการอะไรทั้งสิ้นไม่มีแผนงานอะไรทั้งสิ้นพกพาความสวยความมั่นใจมาสมัครกันได้เลยนะคุณผู้ชมจะต้องเป็นตัวแทนสาวไทยไปประกวดที่ประเทศฟิลิปปินส์นะคะปีนี้เราจะออดิชั่นและก็ถ่ายทอดสดทางช่องวันสามสิบเอ็ดด้วยเช่นเดียวกันนะคะเราทำสถิติมาแล้วสองมงนะคะจัดมาห้าปีเราถือกันยาวๆเลยนะคะน้อง ใบตองกับน้องโคลาเบียรีบสมัครผ่านทางเว็บไซต์นะคะหรือโทรศัพท์มาสอบถามได้เลยพี่เลี้ยงเมื่อคืนหลายคนน้องๆไปเอิร์ธได้นะคะศูนย์ แปด เก้า สาม สอง แปด เจ็ด เก้า สอง สาม ศูนย์ แปด เก้า สาม สอง แปด เจ็ด เก้า สอง สาม เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคุณผู้ชมนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าหลายคนถามว่าแม่นาทาเลียทำไมตบ ไม่เข้าสิบเอ้ยไม่เข้าห้านะคะนาทาเลียทำไมตบไม่เข้าห้าเดี๋ยวแม่มีคำตอบพักสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ